ผมให้ทุกอย่าง แต่เวลาไปหาพ่อแม่เขา คนรอบข้างบอกว่าเราไม่เคยให้อะไรเลย ข้าวของที่มีทั้งหมดเขาหาเองทั้งนั้น แบบนี้ควรทำอย่างไรดี แพมต้องบอกเลยว่า ไอ้คนรอบข้างเนี่ยคือใคร จริงๆแล้วในความสัมพันธ์มันมีแค่เรากับแฟนเรา มันไม่ได้มีไอ้คนรอบข้าง มันไม่ได้มีไอ้คนนั้น มันไม่ได้มีไอ้คนนี้ จริงๆเราไม่ควรให้คนที่ไม่ได้มาอยู่กินกับเรามาออกความเห็น เรารับฟังได้นะคะ แต่เราไม่ได้เอามาทั้งหมดทั้งมวล เราฟังได้ แต่เราต้องมีความเชื่อใจให้แฟนเราให้คู่ชีวิตเราเหมือนกัน ถ้าเราได้ยินกับหู อันนี้อีกอย่างหนึ่ง เพราะไอ้ความจริงเป็นยังไง เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราไม่ได้ยิน เราไม่ได้เห็น ในความสัมพันธ์แพมอยากให้เชื่อใจไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าไม่ดีหรืออะไรต้องปรับปรุงก็แจ้งไป หรือถ้าอยากรู้จริงๆก็ถามคู่เราเลยว่าที่รักที่รักพูดกับญาติๆว่าเขาไม่เคยให้อะไรเลยเหรอ ถามไปเลย ไม่ต้องให้ไอ้คนรอบข้าง ไอ้คนนั้นคนนี้มาบอกคุณ คุณอยากรู้คุณถามแฟนคุณเลย มันจะได้ไม่ระคายเคืองใจต่อกัน